สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้เราซื้อ Play-Doh มา 2 สีนะคะ เป็นสีฟ้ากับสีแดงค่ะ ตัวนี้จะแตกต่างจาก Play-Doh ทั่วไปตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นทรายนะคะ ซึ่งเราสามารถปั้นเป็นอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียว ตอนนี้ก็นั่งเล่นมาสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็น Play-Doh ที่แปลกใหม่มากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองปั้นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นอะไรง่ายๆก่อน โดยอันนี้เราจะใช้แม่พิมพ์รูปหัวใจนะคะ หรือใครจะใช้รูปอื่นก็สามารถใช้ได้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองผสมสีกันให้ดูด้วย แล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะผสมสีเนี่ย เดี๋ยวขอเริ่มแบบ สีเดียวก่อนดีกว่าเนาะ ทั้งสีฟ้าแล้วก็สีแดงเลย ได้แล้วนะคะ สีแดง สวยงามมากเลยทีเดียว อันนี้ต้องบอกว่าปั้นง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองผสมสีกันดูนะคะ เอาเป็นว่า ผสมทีละนิดดีกว่าเนาะ อย่าเอาทั้งก้อนเลยมันดูเยอะไปนิดนึง พอผสมสีกันแล้วเนี่ยก็จะ ได้เป็นสีใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือสีม่วงค่ะ ทีนี้ถ้ามองดูดีๆเนี่ยก็จะเห็นเม็ดทรายเล็กๆเป็นสีฟ้ากับสีแดงนะคะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของการผสมสีได้ด้วยนะ แต่ข้อเสียก็อย่างที่เห็นนะคะว่าพอผสมแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแบ่งออกมาให้มันเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว มันจะผสมกันไปเลย นี่นะคะ ถือว่าเป็นของเล่นที่แปลกใหม่ดีนะคะ แล้วก็เล่นสนุกด้วย มันจะไม่เหมือนกับ Play-Doh ทั่วไป เห็นไหมคะ เอาละค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ